ขึ้นไหม สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Open House ของ Triumph Phitsanulok นะครับ เป็นงาน Open House เปิดตัว Speed สี่ร้อย และ Scrambler สี่ร้อย X อย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะ งานเพิ่งเริ่มนะครับ งานเพิ่งเริ่ม ลูกค้าเพิ่งเริ่มทยอยมานะ ใครที่จะมารีบมานะ ยังมาทันนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้โชว์รูมเนี่ยเขาเตรียมเครื่องดื่มอาหารกับแกล้มต่างๆ ไว้รอแล้วนะ แล้วก็วันนี้โชว์รูมภายในโชว์รูมนะเขาจัดบูธจัดบรรยากาศดีมากๆเลย ลูกค้าเพิ่งเริ่มทยอยมานะ ใครคิดจะมามาทันนะครับ มาทันรีบมากันนะ นี่ครับรถก็มาแล้วนะ เดี๋ยวลังรอเปิดตัว รอเปิดผ้ารองานเปิดผ้ากันอยู่ <laughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโชว์รูมนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น Speed สี่ร้อย และ Scrambler สี่ร้อย นะครับ รอที่จะเปิดผ้ากันอยู่ครับ คลุมผ้ากันไว้แล้ว ก็จะบอกเลยว่า สอง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความสนใจและเป็นที่จับตามองอย่างมากนะ เพราะว่าเป็น format ใหม่ที่ Triumph เนี่ยเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรก เป็น format ของรถเล็กครับ แล้ว Triumph เนี่ยเขาทำรถเล็ก รถคลาสสิกเนี่ย ก็เป็นสไตล์สมรรถนะสูงนะ งานรถเขาค่อนข้างพรีเมียมแล้วก็ละเอียดมากๆเลย พอมาทำรถเล็กที่เป็นมิตรกับผู้คนและเข้าถึงง่ายเนี่ยทำให้เป็นที่น่าจับตามองมากๆเลยครับสำหรับสองรุ่นนี้ ตอนนี้วงดนตรีสดก็มาพร้อมแล้วนะ เขาก็เซตเสียงเซตอุปกรณ์กันเรียบร้อยละ รอแขกทุกท่านนะครับ แล้วก็รอคุณลูกค้าทุกท่านนะ มากันได้นะ มาทันครับ มาทัน <laughs> ใครอยากจะมามาได้เลยนะครับสำหรับโชว์รูม Triumph Phitsanulok นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารกับแกล้มต่างๆ นะ ทางโชว์รูมเตรียมไว้แล้วนะครับ อ่า แล้วทางนู้นก็จะเป็นบาร์ของเบียร์ช้างนะ แหมจัดเต็มกันอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ อาหารต่างๆ ก็จัดเต็มนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่างลูกชิ้นนะครับ ข้าวเกรียบนะครับ นี่ไก่ทอดกุ้งทอดนะครับ มีลาบด้วยนะ ตอนนี้ดนตรีสดก็กำลังพร้อมที่จะบรรเลงกันแล้วนะครับ ใครจะมามาทันนะ Triumph Phitsanulok ครับ นี่ครับ Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler สี่ร้อย X ครับ งานดีครับงานดีผมบอกเลย มาร่วมงานกันครับสำหรับกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของโชว์รูม Triumph นะ ใครสนใจคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ อยากให้ผมเพิ่มเติมอะไรหรือไปถ่ายอะไร ตอนนี้ลูกค้าทยอยมาแล้วนะ งานเพิ่งจะเริ่มนะครับ งานเพิ่งจะเริ่ม <laughs> มากันได้เลยครับมากันได้เลย ตอนนี้มากันได้เลยครับ มากันได้เลย งานเพิ่งจะเริ่มนะ คนเริ่มทยอยมากันแล้วครับ ลูกค้าเริ่มทยอยมากันแล้วตอนนี้ ใครอยากรู้รุ่นอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถามคุณสารที่เป็นเซลล์ให้ ถ้าสนใจรุ่นอะไร แต่ว่ากิจกรรมวันนี้ตอนนี้มาได้เลยนะ ตอนนี้คนเริ่มทยอยมากันแล้วครับ งานเริ่มมีความคึกคัก นักดนตรีก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์อะไรกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาหารต่างๆ ก็มีพร้อมนะ เครื่องดื่มนี่ไม่ขาดจริง ๆ ครับสำหรับโชว์รูมนี้ <laughs> เครื่องดื่มก็เตรียมกันพร้อมแล้ว ตอนนี้โชว์รูมก็มีโปรโมชั่น Motor Expo ลงแล้วนะ ใครสนใจอยากได้โปร Motor Expo ก็ลองทักกันไปได้เลยนะ คลิปล่าสุดที่ผมลงอ่ะเป็นโปรของ Motor Expo แล้วนะครับ อ่า ฮัลโหล อ่า ฮัลโหล ตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟนแล้วนะ น่าจะได้ยินเสียงกันชัดเจนขึ้นนะ อืม ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นของ Motor Expo ลงแล้วนะ โอ้โหไอ้ Bobble สีสวยมากเลย Bobble พันสอง เพิ่งเพิ่งเห็นรถน่าจะเพิ่งมาครับ ใครอยากมาร่วมกิจกรรมนะครับ กับโชว์รูม Triumph Phitsanulok วันนี้งาน Open House นะมาได้นะ ตอนนี้งานเพิ่งจะเริ่มครับ <laughs> งานเพิ่งจะเริ่มคนเริ่มเพิ่งเริ่มทยอยมาครับ คนเริ่มทยอยมา อ่า เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วครับ อ่า เริ่มทยอยมากันละ ใครสนใจก็ตอนนี้มายังทันนะครับ <laughs> ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านก็เริ่มทยอยเข้ามากันละ ตอนนี้โปรโมชั่น Motor Expo ก็ลงที่โชว์รูมแล้วนะ ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่ารถเพิ่งมาตลอด สามสี่ วันมาเนี้ยรถนี่ไม่ขาดโชว์รูมเลยครับ อยากได้รุ่นอะไรก็มารับรถขี่กลับบ้านได้เลย ตอนนี้ใครที่สนใจจะร่วมงานก็มายังทันนะครับ งานเพิ่งจะเริ่มครับ งานเพิ่งจะเริ่ม <laughs> บรรยากาศเริ่มคึกคักละอ่า ผู้คนเริ่มมากันละ เดี๋ยวผมขอไปประจำที่กันก่อนนะ นี่ครับ อยากจะพามาดู ที หนึ่งร้อยยี่สิบ สี ดี จี อาร์ นะ สำหรับสุภาพท่านสุภาพบุรุษที่แท้จริง สีสวยมาก ผมชอบสีดำคันนี้มากเลย เงาวับเลยครับ แล้วก็มีประกายประกายนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็น limited นะ ใครสนใจก็คงต้องทักเข้ามาที่โชว์รูมนะ อืม น่าสนใจคือสวยมากเลย แล้วมันเป็น ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วย เป็นรุ่นที่ performance สูงที่สุดในตระกูล Bonneville คันหนึ่งเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นคันจบได้เลย ใครที่สนใจงาน Open House ของโชว์รูม Triumph Phitsanulok มาได้เลยนะ ตอนนี้กิจกรรมเพิ่งจะเริ่มครับ ยังไม่ได้เริ่มดีกำลังเตรียมพร้อมกันอยู่ แต่นักดนตรีพร้อมแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็อาหารต่างๆ ก็พร้อมแล้วนะครับ มากันได้เลยนะ <laughs> คนเริ่มทยอยมากันแล้วครับ แล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ รอชมคลิปเต็มได้เลย บรรยากาศการเปิดผ้าครับ <laughs> ใครอยากจะดูรุ่นอะไรอยากรู้โปรอะไรถามได้นะ เดี๋ยวผมตอบให้ครับ <laughs> เพราะตอนนี้เขาโปรมอเตอร์เอ็กโปลงแล้ว แล้วก็คุณสารที่เป็นเซลล์เขาก็อยู่แถวนี้พอดีนั่นไงคุณสารนะ <laughs> เสื้อผ้าต่างๆก็มีโปรลงแล้วนะ คลิปเสื้อผ้านี่กำลังตัดอยู่ครับ <laughs> คลิปเสื้อผ้ากำลังตัดอยู่รอสักครู่นะ ใครที่รอพวกโปรโมชั่นพวกแจ็คเก็ตเสื้อกาดเสื้อ touring ต่างๆเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะกำลังตัดคลิปอยู่ครับ อ่า ตอนนี้เครื่องดื่มบาร์เครื่องดื่มก็มาพร้อมแล้วนะ แล้วก็อาหารต่างๆ ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมากันละ <laughs> อ่าเอาขึ้นมากันแล้วครับ ขึ้นมากันแล้วอ่าเดี๋ยวเราขอต้องขอไปประจำที่ละนั่นนะครับ Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler สี่ร้อย นะ <laughs> อืม รอเปิดผ้านะครับ ใครจะมาร่วมงานที่โชว์รูม Triumph Phitsanulok มาได้เลยนะ มาได้เลย งานกำลังจะเริ่มครับ ยังไม่ได้เริ่มดีมาทันครับมาทัน <laughs> โอเค อืม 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 ใครอยากรู้อะไรพิมพ์ไว้ได้ผมจะอ่านแล้วตอบให้ครับ อืม Scrambler พันสอง เอ็กซ์ อี โอ้ตัวนี้สวยมาก อืมโอเคเริ่มทยอยมากันแล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้าโชว์รูมกันละ เดี๋ยวพบกันนะ ติดตามรอชมคลิปเต็มได้เลยครับ